ค่ะแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Mitsubishi นะคะในงาน MOTOR EXPO 2024 ค่ะ วันนี้เขามาในคอนเซปต์ก็คือเขาอยากชวนลูกค้า Mitsubishi ทุกท่านนะคะ มาร่วมเปิดประสบการณ์หรือว่าสัมผัสประสบการณ์ eMotion นั่นเองค่ะ เขายังขนยนตรกรรมหลากหลายรุ่นมาให้เราได้ชมกันมากมายนะคะ อย่างเช่นด้านหลังนี่ค่ะ เป็น Mitsubishi Xpander HEV ค่ะ รวมไปถึง Mitsubishi Xpander Cross HEV นะคะเขายังมีพี่ใหญ่มาด้วยนะคะ นั่นก็คือ Mitsubishi Pajero ค่ะ รถกระบะก็มีมาให้เหมือนกันนะคะ Triton ก็มีมาทั้ง Elite นะคะ แล้วก็ตัว Black Edition ค่ะ ก็ที่ขาดไม่ได้เป็นซีดานค่ะ นั่นก็คือตัว Mitsubishi Attrage นะคะ ปิดท้ายด้วย Mitsubishi น้องเล็กค่ะ รุ่นเล็กเลยค่ะ Mirage ค่ะ เดี๋ยวไปชมกันว่ารุ่นไหนจะถูกใจไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มคันนี้นะคะ Mitsubishi Xpander HEV ค่ะ เขาบอกว่าเป็นรถยนต์ อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งขนาดเล็กนะ อันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมข้างในกันว่า คันเล็กอย่างนี้นั่งได้ 7 คนจริงไหม ไปชมกันเลยค่ะ ถึงจะเป็นรถแบบ 7 ที่นั่งนะ แต่อารมณ์ก็คือ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ ผู้หญิงขับได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ นี่ อ๋อ 7 ที่นั่งนี่เขามีอันนี้นะ แล้วก็มีแถวหลังด้วยค่ะ นี่ไง ใครที่เป็นแบบครอบครัวเล็กนะ ครอบครัวใหม่หรือว่าจะใช้แบบไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรก็ตอบโจทย์นะคะ ลองดูนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกค่ะสำหรับรถเล็ก 7 ที่นั่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันที่เป็น Cross กันบ้างนะคะ Mitsubishi Xpander Cross HEV ค่ะ ที่เราเห็นเด่นๆแตกต่างกันนะคะ นั่นก็คือชุดแต่งนะ คันนี้จะสังเกตเห็นง่ายๆภายนอกนะคะ มีราวแหลกหลังคามาให้ค่ะ แล้วก็มีซุ้มล้อเรียกได้ว่าพร้อมลุยทุกการเดินทางเลยค่ะ แต่ด้านในนะคะเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นรถขนาดเล็ก 7 ที่นั่งเหมือนกันค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่บูธ Mitsubishi Motor ประเทศไทยนะครับ วันนี้นะครับที่ไฮไลท์ที่บูธของเราก็จัดเตรียมรถรุ่นที่หลายคนกำลังจับตาดูก็คือ hybrid นะครับ เราได้เตรียม Mitsubishi Xpander Hybrid นะครับ ทั้งXpander Cross Hybrid นะครับ ซึ่งเป็นรถที่มีส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับหนึ่งใน segment นี้และได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ ก็อยากจะเน้นย้ำสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นรถยนต์ Full Hybrid นะครับที่ผสมผสาน 3 สุดยอดเทคโนโลยีเข้าด้วยกันนะครับ คือ Hybrid เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ 7 Drive Mode เนี่ยก็คือสามารถเลือกการขับขี่ได้ทุกสภาพถนน และสุดท้ายนะครับ ความปลอดภัยก็คือขณะเข้าโค้งเนี่ยเรามีระบบ Active Yaw Control หรือ AYC นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีจากสนามแข่ง ซึ่งจะทำให้คนขับขี่เนี่ยสะดวกสบายและปลอดภัย แน่นอนครับ การซื้อรถก็ต้องพูดถึงโปรโมชั่น เรามีแคมเปญ Mega Deal นะครับที่สุดแห่งปีก็ถือว่าเป็นแคมเปญที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับ ก็คือ มีมูลค่ารวมๆนะครับ 160,000 บาทนะครับ หรือ จะมีรายละเอียดปลีกย่อยขอยกตัวอย่างกันแล้วกันนะครับ ก็คือในเรื่องของ ดอกเบี้ย 0%นะครับ หรือเลือกรับ 5 ปีบำรุงรักษา นะครับ 100,000 กิโลก็จะเป็นแพ็กเกจให้เลือกนะครับสำหรับรุ่นอื่นๆเนี่ย Triton Pajero Sport Mirage Attrage เราก็มีแคมเปญ Mega Deal เหมือนกัน ซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ยังยืนยันได้ว่านี่คือแคมเปญที่ดีที่สุดแห่งปีสำหรับปีนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะและนี่ก็คือ Mitsubishi Triton ทั้งคู่นะคะ ทั้งคู่นี้ค่ะเป็นเครื่องยนต์ Hyper Power X2 นะคะ แรงม้าอยู่ที่ 204 แรงม้าค่ะ นี่ฝั่งขวานะคะ ฝั่งขวานี้นะ ฝั่งขวานี้นะก็จะเป็นตัว Black Edition นะคะ ส่วนด้านซ้ายค่ะก็จะเป็นรุ่น Athlete นั่นเองค่ะ ค่ะและด้านข้างทั้งสองคันนี้นะคะก็เป็น Mitsubishi Pajero ปี 2024 ค่ะ ก็อันนี้นะคะเขาเป็นเครื่องยนต์ใหม่ค่ะ เป็นเครื่องยนต์แบบ Hyper Power นะคะ มาพร้อมแรงม้าอยู่ที่ 184 แรงม้าค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวที่แบบว่าชุดแต่งสีดำนะ เป็นตัวที่เขาเปลี่ยนโฉมมานะคะ เป็นรุ่นปี 2024 นะคะ ส่วนด้านซ้ายมือนะคะ ตัวนี้เขาทำแต่งมาให้ดูเป็นแบบออฟโรดค่ะ นี่ใส่หลังคา rack ด้วย สายแคมป์สาย outdoor ห้ามพลาดนะคะ และนี่ก็คือ Mitsubishi Xpander Cross นะคะเขาแต่งมาให้แบบเท่ๆ พร้อมลุยแบบนี้เลยค่ะ และคันนี้นะคะเขาก็ทำให้ดูค่ะว่าแต่งแบบเท่ๆ แต่งยังไง ใครที่ชอบสไตล์นี้นะคะทำตามได้เลยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือความพิเศษของบูธ Mitsubishi นะคะ ใครที่สนใจนะคะมางาน Motor Expo 2024 แล้วก็ห้ามพลาดบูธนี้นะคะ